อาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม นี่คือ นึ่งไก่บ้านครับผม น้ำพริกหนุ่ม พริกจินดาแดงครับ โรยด้วย ผักหอมป้อมครับ งามงาม พร้อมด้วยข้าวเหนียวร้อนๆครับ อืมสุกใหม่ๆหมดครับ เพื่อนๆ มีแต่อาหารกำลังร้อนๆเลย ไก่บ้านก็ หอมๆครับ อืม น้ำไอ้นึ่งไก่ก็ รสชาติพอดีเลยครับผม อืม ชิมนำกันครับ อืม กลมกล่อมเลย น้ำพริกหนุ่มครับ พริกจินดาแดงล้วนๆเลยครับผม ตำใส่กับไอ้ กระเทียม แล้วก็ หัวหอมแดงครับ คั่วคั่วคั่วได้ที่แล้วก็ ตำนี่โอ้หอมหอมดีครับ นี่ก็เป็นอ่งอ่งหน้าเอิกมันครับผม เอิงนะอ่งนะหน้าอกไก่ <laughs> เว้า ทับศัพท์ มันทับศัพท์ดอกมันหลง มองหน้าเอิกมันนะครับ หน้าอกไก่เนื้อมันสินุ่มครับ อืม อืม ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำแจ่วเนาะ พริกจินดาแดงครับ เผ็ดกำลังพอดีครับ อืม นี่แหละครับค่ำมาแลงมา คนเฮาก็วนเวียนอยู่กับการอยู่กันกิน ตื่นขึ้นก็ ยากนำแนวอยู่แนวกิน ทำงานแล้วก็กิน แล้วก็พักผ่อนครับ มีเท่านี้แหละเนาะ โอเค